สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี แฟนช่องของ บี ที Channel นะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยกับเซียนขอนแก่น หรือว่า บี ที Channel นะครับ วันนี้แนวทางของเซียนขอนแก่นก็ อ่า หุ้นนอยราว ดาวโจนดาวโจนปกติ ดาวโจน วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็จะเน้นไปที่ เฉพาะกิจ อ่าน เฉพาะกิจลาวสตาร์นะครับหน่วยมัดรวมลาวดาวโจนปกติ ดาวโจน วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกหน่วย แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆ เลขเด็ดๆหวยดังๆ จากทางช่องนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะวางแนวทางวันที่ สิบ เดือน เก้า นะครับเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปอ่าแนวทางวันที่ เก้า เดือน เก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยสำหรับ เลขเด่นวันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่ะดูไปพร้อมๆกันครับสำหรับหุ้นนอยรวม ลาวดาวโจนนะครับ อ่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ <coughs> อันอ่านะครับ อันดับแรกนะครับก็คือลาวสตาร์นะครับบน อ่าลาวสตาร์ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ บนนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง ล่างห้าศูนย์ วันนี้ลาวสตาร์หลุดนะครับ วันนี้ลาวสตาร์หลุด อ่ะก็มาดูกันต่อนะครับ เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจ บนนะครับสี่ห้าหก ล่างศูนย์หก วันนี้เฉพาะกิจก็ตามกันมาอีกแล้วนะครับ หลุดครับผมหลุด ก็มาดูนอยรอบพิเศษนะครับนอยรอบพิเศษบนห้าเจ็ดห้าล่างเจ็ดแปดนะครับ ก็เข้าไปที่ วิ่งแปดนะครับ เข้าไปที่วิ่งแปด จับคู่อ่าอ่า จับไม่ถึงนะครับจับคู่ไม่ถึงแต่ก็มาสิบเก้าประตูนะครับเจ็ดแปดนะครับ มาสิบเก้าประตูนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อนอยรอบ ปกตินะครับนอยรอบปกติ บนนะครับสองห้าสองล่างห้าหนึ่งวันนี้หลุดนะครับปกติหลุดนะครับรอบปกติหลุด อ่ะ มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อ นอยรอบ วี ไอ พี นะครับนอยรอบ วี ไอ พี นะครับบน สอง สาม หนึ่ง ล่าง เก้า สี่นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่เก้าสี่นะครับ วี ไอ พี เข้าไปที่เก้าสี่ตรงๆนะครับเก้าสี่ตรงๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่นะครับที่ยังไม่มีแนวทางแวะมารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับ อ่ะ สำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็ ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสรุป แนวทางนะครับ อ่า วันที่ เก้าเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปนะครับสรุปก็ พิเศษก็เข้าเฉพาะวิ่งแปดนะครับวิ่งแปดแล้วก็ สิบเก้าประตูก็คือเจ็ดแปดนะครับ อ่า อืมก็เสียให้เรา นะ มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อ อ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็ มาดูกันนะครับมาดูกันต่อนะครับผม สำหรับ อ่า วันนี้นะครับอ่าเซียนขอนแก่นก็ ผ่านไป เร็วเหลือเกินนะครับเร็วเหลือเกินวันนี้ อืม อืม อ่ะนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็สรุปผลไปเรียบร้อยต่อไปนะครับเราก็จะมา วางแนวทางวันที่ สิบเดือนเก้านะครับวันที่สิบเดือนเก้านะครับแนวทางของเซียนขอนแก่น <coughs> สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซียนขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่ามาดูกันต่อนะครับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่สิบเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด่นวิ่งรูดไปที่ หนึ่งกับศูนย์นะครับหนึ่งกับศูนย์ จับคู่ชุดเด่นหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งชุด สำหรับเบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์นะครับ อ่ะนี่สำหรับเลขเด่นเบิ้ลนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อ ยาวไปยาวไปนะครับมาดูกันต่อสำหรับ อืม อ่ะสำหรับแนวทางวัน ที่สิบนะครับก็มาสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับวิ่งรูด หนึ่งวิ่งรูดศูนย์นะครับเซียนขอนแก่นก็ เน้นได้ไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับ ครับจับคู่นะครับผม เด่นวิ่งรูดหนึ่งนะครับวิ่งรูดหนึ่ง สำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นก็เน้นไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับหรือท่านใดมีทุนเยอะก็สามารถนำเล่นสิบเก้าประตูได้นะครับก็ มาดูนะครับวิ่งรูดหนึ่งนะครับ วิ่งรูดหนึ่งก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แล้วก็ตามมาด้วยหนึ่ง เจ็ดนะครับ ส่วนรองศูนย์ก็ไปที่ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะเราก็มาดูนะครับ สำหรับเลขเด่นที่สำหรับเลข ของเซียนขอนแก่นนะครับก็จับคู่ไปให้เรียบร้อยแล้วก็ อ่ะ สำหรับ เด่นเจาะเน้นๆนะครับเด่นๆก็คือ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แล้วก็ทำด้วยหนึ่ง เจ็ดนะครับส่วนรองนะครับก็คือศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็ตามมาด้วยศูนย์ หกนะครับแล้วก็เน้นสี่คู่หน้านะครับเน้นสี่คู่หน้าแล้วก็ เน้นสี่คู่ท้ายนะครับส่วนตรงกลาง อ่าตรงกลางนะครับกันทุน นะครับกันทุนนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เซียนขอนแก่นด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่อยากจะเข้าเข้าไปให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็พิมพ์ภาษาไทยนะครับเข้าไปในช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยภาษาไทยนะครับบอไม้สระอี ทอทหารสระอีนะครับแล้วก็ใส่จุดด้วยนะครับจุด C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ บี ที Channel อ่ะ บี ที Channel นะครับ อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกัน นะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วขอให้รวยๆเฮงปังๆนะครับ ขอให้รวยเฮงปังๆไป ด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สิบเดือนเก้านะครับ อ่ะ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับหลังจากที่ พิมพ์บอยไม้สระอีทหารสระอีก็จุดแล้วก็ C H A N N E L นะครับก็ บี ที Channel ก็ฝากเพื่อนๆนะครับอ่า วันนี้นะครับ อ่า อืม อ่ะอย่าลืมนะครับอย่าลืมเพื่อนพี่พี่น้อง นะครับผม เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็ยินดีด้วยกับทุกๆท่านนะครับ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเซียนขอนแก่นด้วยครับแล้วก็กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผม เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับร่ำรวยเงินทอง อ่า เขา ก็อยากจะให้ นะครับเขาก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องพี่ๆน้องๆนะครับ ก็อยากจะให้ อ่ามีกินมีใช้นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น อ่านะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี สวัสดีครับ